น่าจะแบบสวยทุกช่วงเวลา นัดไว้นัดไว้ เนาะน่ารักเฮ้ย
ดูดี
มาแม่ฮ่องสอนแล้วก็หาร้านกาแฟค่ะแล้วก็เห็นว่าที่เนี่ยเหมือนน่าจะเป็นแบบจุดนัดพบดูแบบบรรยากาศดี feeling เหมือนเป็นแกลเลอรี่มีหนังสือให้อ่านอยู่บนบ้านไทยอย่างนี้เนาะก็เลยแอบเห็นในนี้เขียนว่ากาแฟหนังสือโปสการ์ดที่พักข้าพเจ้าไม่ได้ชมชอบการดื่มกาแฟแต่ชอบบรรยากาศแล้วก็ราคาถูกมากเลยค่ะ50 บาทแล้วก็มีของที่ระลึกนะถุงผ้า ดีเป็นเม็ดกาแฟจากทางเหนือก็รู้สึกเราได้มาทางเหนือจริงๆเม็ดกาแฟไทย happy แล้วก็บรรยากาศร้านน่ารักมากที่เราจะเห็นกะเหรี่ยงคอยาวพี่ฟุกกะเหรี่ยงคอยาวอ่ะทุกวันนี้เขาก็ยังมี
มีอยู่ครับยังมีพื้นเพยังมีอยู่เป็นหมู่บ้านด้วยทั้งหมู่บ้านเลย
หมู่บ้านยังอยู่ ไกลไหมพี่ฟุก
ห่างจากตัวเมืองจริงๆประมาณ15 นาทีครับ
น็อตโตะรู้สึกว่าเราอยากไปเผื่อถ้าคนไปเที่ยวก็จะได้มีรายได้เข้าชุมชนเนาะได้ช่วยชาวเขาอะไรอย่างเงี้ยไปอัปเดตกันหน่อยเนาะว่าตอนนี้หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวเป็นยังไงบ้างเพราะถ้าจากตัวเมือง15 นาทีเอง เนอะ นี่ยินดีต้อนรับกะเหรี่ยงคอยาวเฮ้ยใครที่ไม่ได้มานานแล้วเปลี่ยนไปเยอะเด้อก็เย็บทำกันตรงนี้แหละโอ้นี่ง่ายอันนี้ให้ใส่ถ่ายรูปอย่างเงี้ยเหรอคะ โอ้ my god แค่นี้ก็ไอ้นี่แล้วนะก็ใช้ชีวิตลำบากเลยเด้อ ครบเซตเลยตอนนี้นักท่องเที่ยวคนไทยมาเยอะไหมคะหรือว่าเป็นส่วนใหญ่เป็นต่างชาติ
ไม่มา
ใช่ไหมนี่ไงเห็นไหมเราคิดว่าไม่มีผิดนะตกคิดไว้แล้วว่าเหมือนคนไทยไม่ค่อยพูดถึงฝั่งกะเหรี่ยงคอยาวแล้วเลยคิดว่าโอ้จริงๆเปลี่ยนไปเยอะมากตกเคยมานานมากตอนนั้นไม่มีอะไรแบบนี้เลยนี่ไงจะได้มากัน ของพี่ถ้าถอดแล้วคอจะเป็นยังไงคะ
เป็นไรค่ะแต่
ก็สับเหรอคะนอนแล้วนอนเหรอคะ
เขาก็นอนอย่างนี้เลย
นอนแบบนี้เลยจริงเหรอหนักนะเขาใส่มาตั้งแต่เกิดเลยไหมคะ
ใส่ตั้งแต่5-6 ขวบ
แล้วก็ขยายขึ้นเรื่อยๆถูกไหมคะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องเงินใช่ไหมคะอันไหนที่เป็นลักษณะที่เป็นเฉพาะพิเศษสำหรับฝั่งกะเหรี่ยงคอยาวจะเป็นแบบไหนคะงานอย่างนี้ไหมคะอ๋อพวกตุ๊กตา แล้วก็เครื่องทองเหลืองไหมคะ100 150ใช่ไหมคะ ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ก็เป็นงานไม้ที่เป็นรูปปั้นอันนี้น่ารักแกะสลักเองเหรอคะโอ้น่ารักนะคะพี่ๆก็คืออยู่ที่นี่เลยแล้วก็ขายของกันที่นี่บ้านก็คืออยู่ตรงนี้แหละคือทุกวันนี้ก็คือวิถีที่เป็นใส่คอก็ยังใส่กันอยู่เป็นปกติมีความเชื่อด้วยไหมคะว่าถ้าใส่แล้วเหมือนว่าคุ้มครองหรือว่า เป็นประเพณีเนาะอย่างนี้เท่าไหร่คะอันนี้ทอเองเหรอคะอย่างนี้400หูยาวเหมือนกันนะ อ๋อสร้อยนี่สร้อยสวยนะ
ทองเหลืองเหมือนกันที่ครัวนี่
เป็นทองเหลืองใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่อันนี้ด้วย
อันนี้ด้วยนี่ห้อยอย่างนี้เท่าไหร่คะ
ค่ะ อันนี้ขาย500ลองใส่ดูได้ไม่เอาก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ลองได้นะ
โชว์ให้ดูเผื่อคนมาซื้อ
อืม
อันนี้ก็เป็นงานของชาวกะเหรี่ยงเขายาวเป็นงานทองเหลืองสวยนี่ก็สวยเราก็ทำกันในหมู่บ้านนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
วันนี้มีดนตรีคะ นั่งด้วยได้เหรอคะ โอ้เก่งจังร้องเพลงด้วยไหมคะ
ได้
อย่างนี้เท่าไหร่คะ
นี่ก็50 บาท
50 บาทเป็นทองเหลืองใช่ไหมคะอ๋อแล้วนี้ก็อันนี้คือกำไรเหรอคะอู้มันนุ่มๆนะ เท่าไหร่คะ
ขายกัน100เดียวนั่นแหละ
100อันนี้ยายทำเองเหรอคะ
อืมทำเองค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เล่นดนตรีให้พวกหนูฟังหนูหวังว่าถ้าแฟนๆรายการได้ดูอยู่จะได้มาเที่ยวอุดหนุนอยากให้คนมากันเยอะๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะคุณ
ขอบคุณค่ะให้คุณยายทำอันนี้กับหนูดีกว่า Make Awake คุ้มค่าตื่น <laughs> ขอบคุณค่ะ เพราะไหมคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ มาจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะก็ต้องมาสักการะวัดพระธาตุดอยกองมูนะคะเพราะว่าอยู่กลางเมืองเลยมากี่ครั้งแล้วตกก็รู้สึกสงบสุขแล้วก็มองเห็นความสวยงามของเมืองสามหมอกสวยงามจริงๆอ่ะแล้วก็มองไปข้างล่างเราจะเห็นสนามบินเห็นเมืองแม่ฮ่องสอนเมืองเล็กๆแต่มีหัวใจอบอุ่นที่ยิ่งใหญ่ผู้คนน่ารักกันนะคะมาอัปเดตกันหน่อยตอนนี้ก็จะมีเป็นกาแฟชมเมืองถือว่าเราได้มาเช็คอินจังหวัดแม่ฮ่องสอนเรียบร้อยแล้วถ้าได้ขึ้นมาที่วัดพระธาตุดอยกองมูแล้วตกขอพรจากที่นี่ส่งความสุขให้กับทุกๆคนสุขกายสุขใจครบถ้วนทุกคนค่ะว่ากันไปแล้วจริงๆแล้ววัดตั้งแต่ลำปางเองจนมาถึงแม่ฮ่องสอนเนี่ยศิลปะแบบพม่าที่อยู่ในไทยเองตรงนี้สวยงามมากเนาะที่นี่ก็เช่นกันนะคะใครทราบประวัติอยู่แล้วก็คือถูกสร้างโดยชาวพม่าเลยแหละสร้างด้วยศรัทธาแล้วก็เป็นเจดีย์ที่สำคัญแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากตรงนี้เนี่ยก็ถ้าใครมาศาลาตรงนี้ที่เป็นจุดชมวิวเนี่ยก็ยังอยู่น่าจะแบบสวยทุกช่วงเวลา เดี๋ยวเราไปด้านหลังนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินนะตัวว่าสวยมากเห็นเป็นดวงใหญ่ๆวันนี้จะได้เห็นต้องเห็นวันนี้ต้องได้เห็นเราตั้งใจที่จะมาชมแล้วก็มารับพลังของพระอาทิตย์ตกดินจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินสุดคลาสสิกกลางเมืองแม่ฮ่องสอนบนพระธาตุดอยกองมูจุดนี้วันนี้น็อตโตะก็ได้มีโอกาสได้คุยกับหลวงพี่เนาะก็ยังบอกว่าก็ยังเก็บพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ให้อยู่ให้สำหรับคนที่มาชมวิวโดยตรงเวลานี้คงไม่ต้องพูดอะไรมากเรามารับพลังจากพระอาทิตย์ตกดินกันดีกว่าแล้วก็พอเห็นพระอาทิตย์ตกดินเราก็เตรียมพร้อมเลยว่าพรุ่งนี้วันใหม่กำลังจะมาถึง เรื่องของวันนี้ก็เป็นเรื่องของวันนี้ วันพรุ่งนี้รอเราอยู่ สวยมาก โหสวยจริงอะ นัดไว้ บินเพื่อคุณน็อตโตะเลยตรงนี้ ทริปนี้ของเราเนี่ยคิดเยอะมากๆเลยว่าคือแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็จะมีแบบว่าเอ๊ะหรือเราจะไปนอน feeling ของแบบออกไปนอกเมืองเลยแบบบ้านรักไทยหรือจะไปฝั่งแบบปางอุ๋งแต่ว่าน็อตโตะเลือกที่จะพักในเมืองคิดว่าเหมือนน่าจะเป็น center เพราะว่าจากตรงนี้เนี่ยออกไปฝั่งของปางอุ๋งเอยบ้านรักไทยเอยก็ประมาณแบบชั่วโมงนึงอะไรประมาณนั้นพอเราในเมืองปุ๊บน็อตโตะก็เลยแบบเอ๊ะยังไงดีเลยเลือกที่นี่คือที่เห็นนี่คืออ่ะนี่คือ B2 Premier นะคะจัดได้ว่าอยู่บนแบบกลางเมืองนั่นแหละแม่ฮ่องสอนห้องนี้ใหญ่โตเป็น double suite เห็นไหมมีตรงนี้มีระเบียงตรงนี้นี่มีอ่างแช่ชิลๆที่สำคัญเลยก็คือว่า take view ออกไปมองเห็นพระธาตุดอยกองมู อยู่ตรงนี้คือเขาลูกข้างหน้านี้คือพระธาตุดอยกองมูเลยห้องนี้ใหญ่โตอลังการแล้วก็ระเบียงนี่คือล้อมรอบเป็นเหมือนตัว L เปิดประตูออกไปได้เลยนะคะนี่ออกไปฉ่ำๆเห็นความสวยงามห้องใหญ่โตแบบนี้เนี่ยถ้าใครที่จะมาเที่ยวตามรอย Make Awake คุ้มค่าตื่นเส้นทางเนี้ยห้องนี้เนี่ยนะคะอย่างที่เห็นคือใหญ่มากนะประมาณ 1,400 1,400 นี่คือ double suite แต่ที่เนี่ยสตาร์ทที่ห้อง Superior วันธรรมดาเนี่ย690 ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เพิ่มประมาณ 50-60 บาทอะนิดๆก็คือถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ราคาเริ่มต้น600กว่าบาทนอนกลางเมืองแล้วก็ดูสวยงามแล้วก็มีสระว่ายน้ำอย่างที่เห็นนะคะน็อตโตะแนะนำที่นี่เนี่ยจะไม่มีอาหารเช้าเพราะว่าเป็นเหมือนแบบเป็นแบบ budget hotel แต่ว่ามีห้องพักที่แบบสะอาดแล้วก็มีความแบบตกแต่งประมาณแบบนี้แบบ modern หน่อยจากลำปางมาแม่ฮ่องสอนบิน 45 นาทีมาชิลๆขับรถก็ 5 ชั่วโมงกว่า 200 กว่ากิโลแต่ว่าเป็นทางเขาเนาะเครื่องบินมาถึงปึ้งความสวยงามแบบนี้อากาศดีนะคะตื่นเช้ามาจะบอกว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะประมาณ 30-40 องศาอะไรก็ตามแต่ที่นี่ตอนตื่นมา 23 องศา 22 องศาชิลมากเย็นๆก็อากาศดี เดี๋ยวเรามากินกาแฟกันก่อน กาแฟดอยผักกูดนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์พื้นที่เช่นเดียวกันที่นี่เนี่ยเขารวมผลิตภัณฑ์จาก 7 อำเภอของแม่ฮ่องสอน ซึ่งก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีกาแฟดริปเป็น drip bag นะคะ เป็นถุงง่ายๆ แบบนี้ ก็มีให้เลือกทั้งคั่วเข้มคั่วกลางแล้วก็คั่วอ่อน แล้วก็จะมีชัดเจนเลยว่าอันนี้จะเป็น feeling ของอโรมามีแบบดอกไม้ ซื้อกลับได้นะคะ ในราคา 60 บาท เยี่ยมยอด ใครจะมาที่นี่เนี่ยจะจอดรถแวะพักเข้าห้องน้ำซื้อของฝากกลับไป แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ อยู่ตรงกลางเมืองแม่ฮ่องสอนเลย เพราะฉะนั้นน็อตโตะว่าเหมาะมากนะ เหมือนเป็นศูนย์รวมอะของฝากอะไรต่างๆ แล้วก็นั่งได้ชิวๆนี่
เป็นไงพี่รสชาติ
เป็นกาแฟคั่วอ่อนที่ดีมาก ก็ มีความแบบ floral แบบดอกไม้อะค่ะ แล้วโตชอบทานกาแฟแบบแนวนี้อยู่แล้ว ดีเลยโตแบบรู้สึกแบบดีใจ เพราะเราจะเห็นไหมคะว่าเนี่ยเป็นการดีไซน์ที่เพิ่มมูลค่าให้กับชาวบ้านให้กับแบบชุมชนเนาะเนี่ยนี่แบบน่ารักมากดูสิ นี่เสื้อกับกางเกงก็เป็นผ้าของชุมชนแล้วก็งานของชาวเขาอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยเป้ชุดต่างๆ น่ารักมาก ชอบเป้เซตเนี้ยมากเลยอะน่ารักไหม เหมาะไหม เนาะ
สวย
อ่ะสะพายให้ดูอ่ะใช่ปะ
ใช่
น่ารักหลากหลายมากกระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่ สีสันแบบน่าใช้ อันนี้ชอบจะ adapt มาเป็นใส่แบต40
จริงไหม
จริงจริงๆเลยแหละ
โอ้
99 บาทอ่ะ60 บาท ก็ถือว่าถ้าคนไม่ได้ขึ้นไปบนเขามาอุดหนุนน่ะตรงนี้คือสามารถซื้อเป็นของฝากของอะไรได้อ่ะอาจจะมีเป็นย่ามก็มีชอบกระเป๋าไซส์นี้600 กว่าบาท น่าใช้มากเท่ๆ Proud to present ในความเป็นไทยตอนนี้เป็นสีฟ้า 600 กว่าบาท 240 บาท ไซส์ประมาณอย่างนี้นะคะ ก็มีหลากหลายเยอะแยะมากมาย ผ้าพันคอเอยอะไรเอยมีอันนี้ดูน่ารักสำหรับยังไงอะ
น่ารักโอ้โหเฮ้ยแฟชั่นจัด
เฮ้ย เฮ้ย
ดูดีสวยด้วยแล้วดูทันสมัยเนี่ย
เนอะน่ารักเนอะ มันเกิดมาเป็นของเราอะจริงอะ
เฮ้ยเก๋ดูดิกางเกงก็กางเกงช้างแล้ว
ใช่ เราก็ต้อง proud to be Thai สิ
นี่
เป็นกระเป๋าเงินเหรอ เป็นย่าม ขออนุญาตนะตัวจะซื้ออยู่แล้วอันนี้ นี่ให้ดูนะคะ อันนี้คือเป็นอย่างนี้ ปุ๊บ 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 ใส่แท็บเล็ตใส่อะไรได้ มาในราคาให้ทายเท่าไหร่
700
150 บาท ว้าว Oh my god ซื้อค่ะ อุดหนุนนะ ของดีต้องอุดหนุนนะ มากันที่ของผลิตภัณฑ์ของกินกันบ้างนะคะ ถั่วลายเสือคั่วยายชอบอ่ะ ถั่วลายเสือกินดีดีต่อสุขภาพด้วย 50 บาทพริกกะเหรี่ยงนะคะมีถั่วต่างๆ ถั่วลูกไก่ ถั่วเสือสามหมอกก็ตามพวกงา ผลิตภัณฑ์เนี้ยก็คือปลูกในพื้นที่นะ ก็ขึ้นชื่อด้วยค่ะ น้ำมันมะพร้าวเอ่ย น้ำผึ้งเอ่ยผลิตภัณฑ์มะขามป้อมชาอูหลง ชาต่างๆ ก็ปลูกในพื้นที่เรา รวมไปถึงกาแฟ เยอะมาก กาแฟมีหลายแบบมีแม่อู่คอมีโอ้เยอะโอ้ยกาแฟเยอะแล้วก็มีไปถึงโกโก้นะผงโกโก้ผลิตภัณฑ์ความสวยความงามก็มีมาร์กอะไรต่างๆเยอะมากโอ้นี่ไงกาแฟเขามีให้เลือกนี่ไงนี่ไงสายกาแฟนะคะไหนดูซิอันนี้คั่วเข้มยาทา Coffee แม่โฮฮิล Mystery Mountain Brew วันดีนี่ Wash Wet Process นี่ Organic Coffee มาที่นี่เหมือนครบเลยเนาะยันขายกระเทียมด้วยแล้วเลยเหรอเฮ้ยน้าโตชอบที่นี่จังเลยอะอย่างที่บอกคือ7อำเภอเนาะมันเป็นกระเทียมคัดนะดูความสวยไม่ใช่แบบทั่วไปเด้อ
180อ่ะ
200กระเทียมมัดจุกซึ่งเป็นแบบคุณภาพอันนี้อะไรเอ่ย
งา
งาขาวอะสุขภาพอันนี้ขายเป็นเซ็ตก็มีนะคะหมายถึงว่าอ๋อซื้อย่ามเป็นของฝากไงเลือกย่ามแล้วก็ซื้อแล้วก็ไปฝากทางเซ็ตนี่น่ารักนะก็ประมาณนี้นะคะชอบมากที่นี่ครบถ้วนจริงๆเป็นแบบรุ่นใหม่แล้วอะที่แบบเป็นของฝากที่แบบเห็นแล้วน่าซื้อทุกอย่างแล้วก็ทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะดีใจที่เห็นภาพนี้ตอนนั้นที่มาแม่ฮ่องสอนแต่ก่อนน่ะเห็นชาวเขางานฝีมือชาวเขาแล้วบอกโหอยากไปอวดให้ชาวโลกรู้แล้วตกไปญี่ปุ่นแล้วก็เจองานของฝั่งแม่ฮ่องสอนน่ะโชว์อยู่ที่นู่นใน Art Gallery นะจริงๆก็ตอนนั้นก็เลยแบบมีแรงบันดาลใจว่าโอ้อยากสนับสนุนชุมชนจังเลยวันนี้เห็นดีไซน์กระเป๋าหลายๆอย่างแบบน่าใช้มากๆค่ะก็ที่นี่เยี่ยมยอดเลยฝากเอาไว้
ที่นี่คือที่ไหนครับ
ที่นี่คือเฮดก้อเหลียว
อืม
ใครมาที่บ้านรักไทยเนี่ยธรรมเนียมของการกินชาเนี่ยเขาก็เหมือนต้องสั่งเนาะเหมือนยอดฮิตเพราะว่าเรื่องของวัฒนธรรมจีนที่เข้ามาตั้งแต่สมัยแบบคอมมิวนิสต์จีนทางฝั่งพม่าเข้ามาในไทยอะไรเรื่องราวยาวนานนะคะคือสิ่งที่เราเห็นมีความสวยงามประสานกันสองวัฒนธรรมระหว่างไทยกับจีนเนี่ยมีที่มาที่ไปคนพื้นที่ก็ใช้ภาษาจีนโดยดั้งเดิมเลยนะคะแล้วก็มันมีเรื่องของความเป็นไทยตรงนี้เนี่ยโด่งดังน้าโตก็พามาอัปเดตหลายคนอาจจะเห็นรูปเนาะที่จะมีเหมือนแบบเป็นเรือจีนโบราณเป็นเก๋งอยู่ในตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเนี่ยสวยงามมากถ้ามาเช้าๆเห็นหมอกคืออุณหภูมิที่เนี่ยจะเย็นกว่าโดยปกติจากในเมืองต่างกันลิบลับอยู่แล้วแล้วพอเริ่มเข้าเขตมาก็ออกแบบ20 กว่าองศาเช้าๆนี่คือแบบว่า10 กว่าองศาอย่างนั้นเลยคืออากาศดีมากนะคะเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นความสวยงามของบ้านรักไทยที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่เยอะแยะเลยจะมีแบบว่าที่พักคาเฟ่ร้านชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือยังอยู่กันแบบใช้คำว่าที่เดิมที่มีอยู่ก็สวยงามอยู่แล้วแล้วก็ที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็สวยงามไร่ชาเรามาถึงตรงนี้เนี่ยคนที่มาที่นี่ก็จะมีแบบอันนิยมก็จะซื้อของพวกแบบว่าของแห้ง
ขีดหนึ่ง30 บาทใช่ไหมคะ
บ๊วยเอยเห็ดเอยอะไรอย่างนี้เนาะต่างๆไปแล้วก็ที่นี่เนี่ยตอนนู้นโตมานานมากก็จะเป็นในฝั่งของชาตอนนี้ก็มีคาเฟ่ที่แบบจริงจังคือมีกาแฟดีๆให้ด้วยแล้วก็มีขนมด้วยประมาณนี้เซตชาเริ่มต้นของเขาเนี่ยอย่างเป็นอย่างชาจีนเนี่ยคือแบบ80 บาทจะได้แบบเอาฉันมาถึงแล้วนะคะเครื่องดื่มที่ประจำที่นี่ก็น่าจะเป็นชาก็จะมีชาขายเยอะแยะเลยเหมือนกันสบายใจไหนๆก็ซื้อชาไปแล้วไปดูไร่ชาเขาหน่อยไหมไร่ชาที่เขาบอกสามารถขึ้นไปได้นะถ่ายรูปได้อะไรเงี้ยที่พักบ้านดินอะไรก็ว่ากันไป ขอเชิญค่ะ ทุกคนสามารถที่จะมามีพื้นที่แบบอลังการแบบนี้ได้ที่บ้านรักไทยที่นี่เนี่ยนะคะ ก็รีวายรักไทย อันนี้เป็นที่พักโซนใหม่ต้องว้าวบ้านหลังเนี้ยใหญ่โตมากมี 2 ชั้นนะคะ อย่างที่เห็นข้างล่างซ้ายขวา ตรงกลางก็จะมีที่เป็นแบบเหมือนเป็นโซนกลางเนาะเป็นโต๊ะทานข้าวใหญ่ยักษ์แล้วก็ขึ้นมาในชั้น 2 ก็จะเป็นอย่างที่เห็นแบบนี้นะคะ ก็คือแบบอลังการมากดูแบบว่านอนเหมือนแบบอยู่ในฝัน ที่นี่หมู่บ้านรักไทย จีนยูนานต่างๆ มองเห็นศาลาตรงนั้นมีไร่ชาสวยงามมาก ห้องน้ำเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งฝั่งที่เป็น shower แล้วก็มีเป็นนี่จากุซี่เป็น feeling ตกแต่งแบบจีน แล้วก็รับพลังจากแสงแดดข้างบน โซนเนี้ยห้องเนี้ยถึงแม้จะมีเป็น 3 ห้องนอนแต่ว่าแบ่ง คืออันเนี้ยถ้ามาเป็นทั้งครอบครัวจะอยู่กันครบถ้วนกระบวนความทั้งหลัง 3 ห้องนอนก็ได้ หรือว่าจะแบบถ้ามาไม่ถึงมาแค่ 2 คนอย่างเงี้ยห้องเดียวก็ได้เขาจะปิดโซนต่างๆ ประมาณนี้ ถ้าใครที่มาเที่ยวก็บ้านรักไทยแบบสุดคลาสสิกเนาะ คือทุกคนต้องมาอัปเดตกันอย่างที่เห็นหนึ่งในไฮไลท์ของการมาท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาสูดอากาศดีๆ อากาศเย็นๆ เห็นเสน่ห์ของสองวัฒนธรรมที่ประสานกันเหมือนแบบตั้งแต่เรื่องราวในอดีต จนถึงปัจจุบันสวยงามจริงๆ แนะนำก็อาจจะแบบพักในเมืองแบบเราก็จะเป็น feeling หนึ่งแล้วก็ถ้ามาโซนเนี้ยก็อ่ะพักที่นี่ตื่นเช้ามาเห็นบรรยากาศต่างๆ ก็จะใกล้กับอย่างปางอุ๋งใกล้กับฟาร์มแกะอะไรประมาณนี้ แล้วก็เข้าเมืองขึ้นเครื่องกลับแบบเราอย่างนี้ได้เช่นเดียวกัน ว้าวเนอะสวยมาก นี่ดูสวยมาก นี่มาแล้วน่ารักมากก็เป็นเส้นทางจากบ้านรักไทยแล้วก็ขากลับมานะคะ ก็จะเจอนี่น่ารักมากเลย ที่นี่นะคะคือศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์แม่ฮ่องสอน แล้วก็เป็นโครงการปรับปรุงพันธุ์แกะคือที่เนี่ยจะมีน้องแกะนี่คือตัดขนแกะออกไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีลูก ถ้านักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็สามารถให้อาหารแกะได้
ถ่ายรูปตรงนี้
ถ่ายรูปตรงนี้ ถ้าในฤดูหนาวเราจะอุ้มแกะได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
แต่ตอนนี้เราเพิ่งตัดขนเข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่เพิ่งตัด
อ๋อค่ะ
มันเหมือนเราคลายร้อนให้กับเขาด้วย
ใช่เพราะโหทุกวันนี้ร้อนมากขึ้นเยอะมาก
ใช่
เรามีแกะอยู่ทั้งหมดกี่ตัวคะในศูนย์เรา
เดี๋ยวนี้ 162ตัวครับ
หู แกะเนี่ยเราทำอะไรว่าเอาขนตัดขนใช่ไหมคะตัดขนเขา
ตัดขนครับแล้วเอาไว้โชว์ด้วยเอาไว้โชว์ให้เขาได้มาสัมผัสได้เก็บรูปเก็บภาพใช่บรรยากาศ
โชว์ด้วย เห็นบรรยากาศเนาะใช่ไหมคะ
แล้วก็เราก็เอาขนเนี่ยไปแปรรูปเป็น ผลิตภัณฑ์ผ้าทอขนแกะ
โอเคถ้างั้นถ้าหนูจะให้อาหารต้องไปให้ตรงนู้นใช่ไหมเอานี้ไปใช่ไหมคะอย่างนี้เรามีค่าใช้จ่ายไหมคะถ้าคนมาเที่ยว
ให้ตรงนี้ครับ ครับ เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับใช่
เราไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าใครอยากจะสนับสนุนก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เราก็จะเรียกนะครับเรียกแกะ เราเคาะอย่างนี้มา
โอ้มากันเต็มเลย
เขาก็จะมา ป้อนเอาป้อนให้ทั่วทั่ว เขาจะชอบอาหารมากเลยครับ
โอ้ ของเราเป็นสายพันธุ์
ที่นี่จะมี2สายพันธุ์นะครับเป็นสายพันธุ์ขนนะครับมีบอลกับคอริเดียล
จากต่างประเทศ
ต่างประเทศแต่เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่มันก็เกิดในเมืองไทยหมดแล้ว
มา เรามาพัฒนาสายพันธุ์ในไทยใช่ไหมคะเราก็จะมีช่วงเวลา
ใช่ครับปรับปรุงพันธุ์ใหม่ 9 โมงเนี่ยเราก็เริ่มปล่อยลงแปลงนะครับก็สามารถเข้ามาชมได้เรื่อยๆนะครับ
อ๋อ 9 โมงเราปล่อยลงแปลง จ้ะจ้ะ
จนถึง4 โมง 4 โมงเย็น
อ๋อค่ะ โอ้ยนางน่าจะเจ็บคอแล้วแหละเมื่อกี้เคาะตัวเมื่อกี้ มันก็โดนเลยเนี่ย นี่คือกลุ่มทอผ้าขนแกะปางตองนะคะอ๋อนี่ตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมคะเริ่ม
ครับครับ การ แต่ละขั้นตอนอันนี้คือขนดิบอันนี้ซักเสร็จแล้วนะครับ
ซักและ
ตากแห้งเรียบร้อย
ค่ะแล้วก็ออก
แล้วก็ไปคั
คัด
ดกรองให้เป็นขนแกะบริสุทธิ์หวีให้เป็นพวง
ก็จะละเอียด
อย่างเงี้ยแล้วเราไปปั่นกับเครื่องปั่นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เราก็ทอ
ใช้ทอ
ใช้มือเลยทออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช้มือทอครับมีกระเป๋ามีกิ๊บหนีบผมแล้วก็มีกระเป๋าแท็บเล็ตเลยนะครับ iPad ได้ไฟได้
ค่ะอ๋อมีผลิตภัณฑ์หลากหลาย
ครับ
โอ้นี่น่ารัก
อันนี้เป็นพวงกุญแจครับ
พวงกุญแจ
อันนี้เป็นผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมไหล่
สวยนะคะอันนี้
อันนี้ขนแกะ 100% เลยนะครับ
ถ้าอย่างนี้ผืนเท่าไหร่คะถ้าขนแกะ 100% นี่ผืนใหญ่นะ
นี่ 2,500 ครับ
โอ้ก็สมควรอยู่นะเพราะผืนใหญ่เลยอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
นี่คือลองคิดดูนะมูจิมากๆพูดเลย
เบาด้วยครับ
ใช่ค่ะเบาแล้วก็เบาโอ้โหต่างชาติน่าจะชอบแล้วโอ้โหถ้าแบบว่าฤดูหนาวใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
น่าจะแบบอุ่นดีเลยแหละ
ก็ขายดีอยู่นะครับฤดูหนาวครับ
ใช่ไหมคะ สมมติว่าดูรายการเราอยู่อยากจะซื้อเราขาย
ส่วนมากเขาจะมาซื้อที่นี่เลยครับครับ
จากที่นี่เลยใช่ไหมคะถ้ามีซื้อออนไลน์ได้ไหมคะแบบส่งอย่างนี้มีไหมคะได้ใช่ไหมคะ
อ๋อได้อยู่ครับได้ครับโทรมาครับส่ง
โทรมาที่นี่ได้เลยเนาะ
เขาก็ส่งตามที่อยู่
แล้วหมวกอย่างนี้เท่าไหร่คะ
หลายราคานะครับมี700 650แล้วก็ขนแกะ 100% เหมือนกัน
โอ้น่ารักมากอยากสนับสนุน
ตัวใหญ่ก็มี
นี่โอ้ยมันเป็นนุ่มนิ่มมากนุ่มมากตุ๊กตาอย่างนี้ล่ะคะขายเท่าไหร่คะน่ารักอ่ะ
ตัวเล็กก็มีครับ ตัวนี้น่าจะ300กว่านะครับ
เป็นไงฮะเป็นหมวกอุ่นนะแต่ว่าทางนี้หนาวอยู่แล้วใช่ไหมคะโดยปกติได้อุดหนุน
ใช่ครับนาน ครับ
ในพื้นที่ด้วยค่ะแล้วก็ได้เที่ยวด้วยสัมผัสอากาศดีๆได้มาดูน้องแกะไม่มีค่าใช้จ่ายนะน่ารักมาก So cute อันนี้คือความแบบความน่ารักนะถ้าคนมาได้ในช่วงเวลานี้นะหมายถึงว่าถ้ามาช่วงก่อน4 โมงก็จะได้ฟีลลิ่งแบบนี้ แล้วก็สำหรับพิกัดที่ 8 ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็คือที่นี่ปางอุ๋งค่ะมากี่ครั้งก็สวยงามเนาะหลายๆคนมากันในช่วงฤดูหนาวแล้วตกมาช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบฤดูฝนค่ะแต่ว่าสวยงามอย่างที่เห็นไม่ขอพูดอะไรมากค่ะก็อยากให้ทุกคนสัมผัสอากาศดีๆบรรยากาศธรรมชาติในแบบนี้ นี่ ฝากให้กับทุกคนเลย การเดินทางจากลำปางสู่แม่ฮ่องสอนนะคะเดินทางครั้งนี้น็อตโตะบินโดยสายการบิน Bangkok Airways ค่ะทริปนี้ของน็อตโตะเนี่ยก็เดินทางจากกรุงเทพมหานครน้ำหนักตรงนี้ได้มาเลย20 กิโล มีเลาส์ ของกินเครื่องดื่มต่างๆครบถ้วนอย่าลืมกินข้าวต้มมัดนะคะอร่อยมาก <laughs> ก็อย่างที่เห็นค่ะพอขึ้นเครื่องมาอันนี้ก็เป็น snack ของกินของว่างบนเครื่องอีก หลังจากนั้นน็อตโตะอยู่ที่ลำปางแล้วก็บินมาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็บินประมาณ 50 นาที แล้วก็เช่ารถเที่ยวโดย hertzthailand ค่ะ ช่องทางต่างๆ Facebook เอ่ย Instagram เอ่ย แอดไลน์ hertzthailand ก็สามารถคุยตรงสอบถามอะไรกันได้เลย ความสวยงามของ2เส้นทางจังหวัดลำปางและแม่ฮ่องสอน เดินทางตามรอยแบบเรารับรองว่าคุ้มค่าตื่นค่ะ